ค่ะ FC ที่รักทุกท่าน นะคะ วันนี้สาวดำก็ได้ออกมาที่สวนธรรมนะคะ มาดูว่า กล้วย มะละกอพวกนี้ออกลูกยังอ๋อนี่ออกลูกแล้วนะคะท่านผู้ชม อ๋อนี่ออกแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ โอ้อันนี้ก็ออกแล้วต้น ออกลูกแล้ว <laughs> ค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็จะพา FC ทุกท่านไปดู สวน นี่กันนะคะ ค่ะ ให้ FC ได้ดู ผลงานนะคะ ค่ะ อันนี้เอาไปแล้วประมาณ30ลูกนะคะ เอาไปแล้ว30ลูกค่ะท่านผู้ชม ก็ยัง เหลืออีกเยอะนะคะ <laughs> เหลืออีกเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นะคะ มะละกอก็ดกค่ะท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็กอไผ่นี่ก็ติดทุกอันเลยค่ะปลูกไว้ ริมไอ้สระ นะคะท่านผู้ชม มาดูแล้วก็ชื่นใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ แฟนคลับได้เดินดูในสวนธรรมนะคะ ดูนะคะ ผลงานที่ทำไว้ ค่ะ แฟนคลับได้ดูบ้างนะคะ ค่ะ มะละกอก็กำลัง ลูกตกนะคะ ที่ทุกท่าน โอ้ไอ้ นี่ไอ้ กล้วยสาวดำขยายออกมานะคะเพราะว่ามันแน่นสาวดำก็ขยายปลูกไปอีกนะคะท่านผู้ชม อ๋ออันนี้ก็ออกลูกแล้วนี่ ท่านผู้ชมเห็นหน่อไม้ไหมคะ เนี่ยค่ะ หน่อไม้ที่สาวดำปลูกไว้ กอไผ่ที่เรากินหน่อมันหน่อใหญ่ๆค่ะสาวดำก็ปลูกไว้รอบขอบสระนี่50ต้น ติดทุกต้นค่ะกำลังเป็นหน่อนะคะนู้นกล้วยตกลูกแล้ว กล้วยออกลูกแล้วนะคะท่านผู้ชม นะคะเราเห็นของที่เราปลูกไว้ทำไว้นะคะ <laughs> ดกทุกต้นค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็พา FC ดูนี่นะคะนี่คือ ต้นพุทธนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยต้นพุทธค่ะท่านผู้ชม ติดแล้วค่ะเนี่ยนะต้นพุทธนะ ค่ะ แม่สมจิตส่งมาให้ นะคะ ต้นพุทธค่ะ ค่ะ ได้มาเดิน ดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะ น่าจะเป็นตอนนี้ก็คือ น้องตุ๊กโตโต้นะคะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม นะคะข้างหลังสาวดำนี่ก็เป็นป่า ยาวไปนู่นเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เราทำอะไรไว้มัน เราไม่นั่นเราตามมันก็งามค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่ก็กอไผ่ กอไผ่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ติดหน่อหมดเลยค่ะที่อยู่ขอบสระนะคะ เนี่ยนะคะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ <laughs> แฟนคลับก็จะเห็นโอ้นี่ออกนั่นแล้วนี่ ออกนั่นไอออกลูกแล้วไอ อะไรนะไอ กล้วย <laughs> กล้วยออกลูกแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ขอให้ FC ดูนะคะ นี่คือสวนธรรมค่ะ ค่ะสาวดำก็ จะรีบไปทำ ขัน ครูนะคะเพื่อที่จะขอตัวเลขกับ อาม่านะคะ ก็เลยพา FC มาดู สวนธรรมสักหน่อยนะคะ กล้วยนี้100 ต้นนะคะ100 หลุม แล้วก็ มะพร้าวนี่ก็100 ต้นค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะติดทุกต้นค่ะท่านผู้ชม100 ต้น ติดทุกต้นนะคะ ติดทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ติดทุกต้นนะคะ เนี่ยต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นะคะ ก็ติดทุกต้นท่านผู้ชม งามทุกต้นเลยค่ะมะพร้าวน้ำหอม100 ต้นค่ะท่านผู้ชม <laughs> พา FC ชมสวนธรรมก่อนนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่3 กันยานะคะ FC ทุกท่าน สาวดำก็มาเดิน ถ่าย พวกต้น นะคะ มันก็ดกทุกต้นท่านผู้ชม นะคะ แต่ว่ามะละกอมันตัวต้นเตี้ย <laughs> นะคะ นี่ต้นนี้ก็ดกนะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็ดกนะท่านผู้ชม นะคะ ต้นนี้ก็ดกนะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ตกไหมคะท่านผู้ชม ต้นนะคะ <laughs> นี่ค่ะมาทางรถจอดอยู่ทางนี้นะคะ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมไม่ตกเครือค่ะ นี่นะคะต้นนี้ก็ต้นมะพร้าวท่านผู้ชมมะพร้าวน้ำหอมปลูกพร้อมกันหมดนะคะ แล้วก็ ติดทั้ง100 ต้นค่ะ อันนี้ก็อันนี้ออกอันนี้แล้วนะคะ นี่ กล้วยตกเครือแล้วค่ะท่านผู้ชมไหนล่ะ ของข้างใน <laughs> นั่นค่ะท่านผู้ชม กล้วยตกเครือแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยก็ตกเครือแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมนี่คือสวน นี่คือบนถนนรอบขอบสระนะคะ ถนนรอบขอบสระค่ะท่านผู้ชม ติดหมดทุกต้นค่ะมะพร้าว นะคะ อ้าวอันนี้ก็ออกลูกแล้วต้นกล้วย นะคะออกลูกหมดเลยค่ะ นี่ก็ต้นมะพร้าวท่านผู้ชม อ่ะ งามเหมือนกันหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ท่านผู้ชมทำ สาวดำค่ะท่านผู้ชม พอสาวดำปลูกไว้เต็มเพียบเลยค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชม แล้วสาวดำก็ ไว้ต้อนรับ FC ของสาวดำนะคะ ไว้ต้อนรับ FC สาวดำค่ะ เดี๋ยวหายโควิดแล้วท่านมาเที่ยวนะก็จะได้มะละกอได้กล้วย ได้มะพร้าว ค่ะเอาไป กับ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกลับช่องกันนะคะ ค่ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังแรงใจสาวดำ นะคะ สวนธรรมสาวดำนั้นเป็น ที่พักพิงของ FC ทุกคนนะคะ หลังจากหมดโควิดแล้วก็มาค่ะ มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวมา พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่สวนธรรมสาวดำนะคะ และ FC ของสาวดำทุกคนก็ นะคะ จะได้มะละกอได้ผล หมากรากไม้ที่สาวดำปลูกเนี่ยแหละค่ะที่สาวดำดูแลที่สาวดำทำเนี่ยแหละค่ะท่านก็จะได้เอาไป ติดรถติดลาไปบ้านทุกคนค่ะ เพราะสาวดำตั้งใจทำไว้เพื่อ เป็น ของฝาก จากสวนธรรม ให้ท่านได้มีติดไม้ติดมือไปทุกคนนะคะ <laughs> โอ้ กอไผ่ร้อยกอรอบขอบสระท่านผู้ชม ติดทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่ก็ ไอ้มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยค่ะ นะคะต้นใหญ่ต้นงามเหมือนกันหมดเลย นะคะนนกอไผ่ น่ะติดทุกกอเลยค่ะ นี่คือรอบขอบสระนะคะท่านผู้ชม รอบขอบสระค่ะมี รอบขอบสระ กอไผ่ ข้างละ50ก็รวมแล้วก็เป็น100แต่ว่ามะละกอ กับต้นมะพร้าวนี่แถวละ100ค่ะท่านผู้ชม นะคะ กำลังใจของสาวดำก็คือ FC ทุกๆท่าน ที่ให้กำลังใจสาวดำค่ะสวนธรรมแห่งนี้ก็คือสวนธรรมของ FC กับสาวดำนะคะ นี่มะละกอ <laughs> นะคะเดี๋ยวสาวดำจะไปทำ ขันครูเพื่อที่จะ ให้อาจารย์ เอาตัวเลขกับอาม่านะคะ อย่าลืมนะคะ FC จ๋าใครที่อยากจะช่วยสาวดำนะคะซื้อศาลให้พ่อปู่ซึ่งท่านไม่เอาแบบสร้างท่านเอาแบบ ตั้งที่เขามีตั้งขายอันละ 5,000 ค่ะ นะคะแล้วก็มีเหล้าไหไก่ตัวดอกไม้ธูปเทียน นะคะแล้วก็ ผ้า7สีแล้วก็ผลไม้9อย่างค่ะท่านผู้ชม อาม่าท่านอยากได้ ตามที่สาวดำได้ขอท่านไว้นะคะ งวดเมื่อกี้นี่ไปตรงกับเลขดังเขาเสียเนาะ ค่ะ งวดนี้ไม่ตรงหรอกค่ะ นะคะเดี๋ยวก็ได้ ไปเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สวนธรรมค่ะท่านผู้ชม นี่ก็สวย <laughs> มะละกอดกทุกต้นค่ะท่านผู้ชม ขาติดหมดทุกต้นค่ะ มะละกอส้มตำ <laughs> ขอทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับของสาวดำทุกท่านค่ะ นี่คือที่สวนธรรมนะคะ สาวดำยืนอยู่ที่สวนธรรมค่ะ